แม่ นี้ มี บุญ คุณอันใหญ่หลวง ที่เขา ห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังนอนเปล กล่อมลูกน้อยนอนเปล ไปห่างหันเห ให้สำราญ ยังกลองโอแม่ถนอม แต่แต่ ลูกบาดวงใจ ใจ นี่แหละนะ ใจ ไม่ได้นะ เพราะค่า น้ำนม จะมี อะไรเหมาะสม ลูกคิดถึง น้ำนม ที่ เรียบแม่ ผสม กันเป็นน้ำนมให้ลูก น้องควรควรให้ลูก เปรียบดัง หนักแผ่นดิน หยด ถึงน้ำน้ำจิตทดแทนไม่สิ้นพระคุณแม่ โอ้ ว่าพ่อจ๋าพ่อ โอ้ ว่าแม่จ๋าแม่ รักคุณแม่เหนือใครใครที่สุด สะอื้นเอ่ยจะเรียกเพลงถึงอกไม่ได้จริง ช่างใหญ่ยิ่งยากแสนจะแพง ธุ
ความ คิด ที่นิดให้ดี ถ้าน้ำนมแม่นี้ จะมีอะไร เหมาะสม ว่าแม่จ๋า ลูกคิดถึงค่าน้ำนม เลือกใส่อกผสมกลั่นเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน ค่าน้ำนมควรชวนให้ลูกหวัง แต่เบื้องหลังเปรียบดังหมื่นฟ้าหนักกว่าแผ่นดิน ตัวเรียนภาคเพียนจนสิ้น หยดหนึ่งน้ำนมกิน ก็แทนไม่สิ้นพระคุณแม่ เออ
จ้ะ หน้า คนดีของพ่อปุ๊กของแม่แหม่มสมมุติว่า หน้ากลับเป็นเสมแล้วนะครับ หน้าขยับกายลุกขึ้น จะ กราบลงที่ตักของแม่ ตักของแม่ เป็นเกราะ ตักของแม่ เป็นเกราะแก้วคุ้มครองให้นาค จนได้เจริญเติบโตถึงวันนี้สามครั้งนะลูกจะยกกอดคุณแม่ให้ชื่นใจ ให้แม่แหม่มให้สมกับที่แม่รอคอย วันนี้ พ่อเหนื่อยแม่ล้าแต่ความปลื้มใจที่จะได้บวชลูกชาย ความเหน็ดเหนื่อยของแม่ ผ่อนหายคลายกราบที่ตักพ่อ ปุ๊สามครั้งลูกเจ้านาค ตักของพ่อที่มีแต่ให้ พ่อ ผู้เสียสละ ให้ลูกเจริญเติบโตได้วันนี้กอดคุณพ่อ ให้ชื่นใจลูก ให้สมกับที่พ่อรอคอย ให้สมกับที่พ่อเหนื่อยพ่อล้า ความปลื้มใจของพ่อวันนี้จนน้ำตาของพ่อของแม่ซึม เป็นวาสนาที่นาคได้เกิดมาเป็นลูกของพ่อปุ๊กเป็นลูกของแม่แหม่มเป็นลูกหลานของปู่ย่าตายายนะครับนาค หมอขวัญก็ขออนุโมทนาสาธุขอให้นาครักษาความดีเป็นลูกที่ดีของพ่อ เป็นลูกที่ดีของแม่ ให้สืบเนื่องต่อไปนะครับเจ้านาคหมอขวัญก็ขออนุโมทนาสาธุ ในบุญกุศลที่นาคเคยได้สร้างสมไว้แต่ปางก่อน และ ปางนี้ วันนี้ชาตินี้โอกาสนี้ต่อไป ขอให้นาครักษาความดีประดุจดังเกลือที่รักษาความเค็มนะครับเจ้านาคให้สมกับที่พ่อปุ้ง ให้สมกับที่คุณแม่แหม่มทั้งสองท่าน ได้อดทนมุมานะอุตสาหะท่านจะเสียเงินทองเท่าไหร่ พ่อปุ๊แม่แหม่มไม่คิด ขอให้ชีวิต และอนาคตของเจ้านาคเจริญรุ่งเรืองเป็นลูกดีของพ่อเป็นลูกที่ดีของแม่เป็นลูกที่ดีในครอบครัวในสังคมทุกอย่างความเหน็ดเหนื่อยของพ่อจะหาย ความเมื่อยล้าของแม่จะสิ้น พ่อและแม่จะหลงเหลือแต่ความปลาบปลื้มและความดีใจที่ลูกชายของพ่อลูกชายของแม่เป็นคนดีขออนุโมทนาสาธุนะครับเจ้านาค พระคุณแม่ แม่ นะ ที่รักบุตร บริสุทธิ์จุดน้ำค้างที่กลางหาวจะพรรณนาต่อ เนื่องเรื่องราวคงจะยาวได้อื่นเป็นคืนใหม่ คนทั้ง รักเรา ไม่เข้าทัน สายสัมพันธ์สายสว่างมันขาดได้ สายโลหิตติดลอยอยู่ภายใน ตัดอย่างไรก็ไม่ขาดจะตัดเลยลูกอยู่ในครัน เจ้าสู่ฟ้า อาลีรักห่วงบุตร สุดเฉลยเลี้ยงบอกนอนนม เข้าชมเชยโอ้แม่เอ๋ยแม่จ๋า ข้าน้ำนม ยามที่ลูกป่วยไข้ ใจ ตก ยามที่ลูกป่วยไข้ ใจ ตกรักในอกแม่เอ๋ยไม่เคยแห้งทำให้ลูกเดินกิน จนสิ้นแรงแม่จึงแทนพระบุตร สุดดวงใจเปรียบลูกพ่อของเธอ มหาคุณ ประโยชน์มากยิ่ง อันยิ่งใหญ่ แต่ จะลมฝนจะหลังมาอย่างไร กำบังไทยให้วิหกจูงนกกา อันอ้อมอกมารดา ว่า ชนี ของแพงอินที่ว่าแกร่งแม่แข็งกว่า อ้อมอกของแม่ แผ่เมตตา คุ้มชีวาลูกตน จนคนไทยจะร้อนหนาวคราวไหน ไม่วิตก จะร้อนหนาวคราวไหน ไม่วิตกเอาอ้อมอกแม่ลมบังลมให้ อกและอุ่นใน ว่าสิ่งใด ประทับใจยังยืนทุกคืนวันตั้งแต่โตโต รัก จากนา เออ เออ เติบโตโตรัก จากนา อนิจจา ปลื้มจนลืมคำแม่แม่ติดตามทางข่าวเจ้าทุกวัน ลูกต้องทำอย่างไร ใครบอกที ของราชนี เพราะที่พัก ขอกล่าวอวยใจ ให้พรดีให้คุณแม่ โลกจงโชคดี ด้วยพรสี่ประการเกิดความใจ หลาย หลายครั้ง ก้มวางบนตัก พระคุณแม่ น้อยไปหรือ อยากจะรู้เดียงสา นั่งฝึกมือหัดให้เรียนหนังสือ ส่งเข้าเรียน
วันพรุ่งนี้เจ้านาเจ้านา เจ้าต้องลาจากเอ้ยว่าทั้งสิ้นฟูกเหมาะเหมาะนอนที่นอนเคยกินคราวนี้ ต้ สิ้น ว่าความอาลัย ที่ทั้งเพื่อนหนุ่ม และเพื่อนสาวที่เคยยั่วยาว เคยบอกให้เคยเย้าเคยหยอกและเคยได้บอกความให้ เคยนั่งไกลไกลที่เคยได้จับมือเมื่อเจ้า จะยากมาเป็นหน้า อย่าปล่อยตัวรัก ให้เป็นสื่อ จงตักสวัสดให้ขาดจากมือและเจ้าอย่ายึดถือมาเป็นอารมณ์ ก็เพราะในเจ้าหน้า จะกลายเพศมาเป็นบุตรกันเพชร โค ดมเจ้าจงตั้งใจ สงบอารมณ์ว่าใหญ่โตมกับความศรัทธาไว้อยากสหายนั้นพร้อมสะพรั่งประนมมือนั่งยกมือวันทาแวดล้อมวงเวียน เวียนเทียนซ้ายขวาระวังจะโมทนากุศลพ่อบุญมาอันทรัพย์สมบัติที่พ่อแม่หาได้
อย่านี้ หา เจ้า